อ้าวผู้จัดการลู่ตกงานเร็วจังเลยนะครับ
หนังสือพิมพ์ซินเย่หาว่าผมเป็นฆาตกรกรีดรถผู้ตายแถมยังให้คุณแซซุนข่มขู่ผู้ตายอีกตอนนี้เขาโกรธจะเป็นบ้าไปแล้ว ผมก็เลยถูกไล่ออกไง
คุณอย่าไปขัดใจนักข่าวเลยโดยเฉพาะจากหนังสือพิมพ์เล็กๆแบบนั้น
เย่ผมหยิกโรคจิตนั่น อย่าให้เจอตัวจริงนะไม่งั้นผมเนี่ย
จะบอกไว้ให้นะ พูดนะได้แต่อย่าลงมือเชียวไม่งั้นวันถัดมาคุณโดนถ่วงแม่น้ำหวงผู่แน่
ถ้างั้นก็ฝากไปบอกเธอหน่อย ว่าผมขอให้เธอขึ้นคานไปตลอดชีวิตเลย
ช่วยผมทำคดีเถอะ ผมจ่ายค่าปรึกษาให้เมื่อปิดคดีได้
ขอโทษนะผมไม่สนใจ
ทำไมล่ะ
ขึ้นชื่อว่าฆาตกรรมย่อมเต็มไปด้วยความรู้สึกด้านลบ กระหายเลือดล้างแค้นแผนร้ายฆ่าคน ไม่สดใสเลย
คุณคิดว่าตัวเองสดใสนักหรือไงอะฮะ
อย่างน้อยแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ อีกอย่างนะผมไม่จำเป็นต้องถูกกดดันให้ทำงานที่ไม่อยากทำแล้ว
ผมชื่อเฉียวฉู่เซิงนะ
เรื่องของคุณสิ